สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Fight Club นะครับ วันนี้อยู่กับผมเต้เต้คลาสสิก04กับช่วง เสียตังค์กับอะไรก็ไม่รู้ วันนี้นะครับเราจะมาย้อนยุคด้วยการเปิดสมุดสะสมสติกเกอร์นั่นเองครับ ทางผมนะฮะสั่งสมุดสะสมสติกเกอร์ของบริษัทอนิเมะนะครับ รอบนี้นะฮะจะเป็นขบวนการเซนไตนะครับ ภาพสวยมาก สวยสุดๆครับยิ่งถ้าคนที่เป็นแฟนคลับของขบวนการเซนไตนะฮะผมแนะนำเลย ผมเชื่อว่าสวยจริงๆ เดี๋ยวเรามาแกะดูของจริงกันเลยดีกว่าครับ ผมสั่งไปทั้งหมดนะฮะ จะมีทั้งหมดสมุดสะสมสติกเกอร์ทั้งหมด 6 เล่ม แล้วก็จะมีลังอย่างเงี้ยนะฮะ3ลังนะฮะ
เอาสีฟ้ากันดิกระบวนการมันเก่าสุดอะ
สีฟ้าก่อนสีฟ้าก่อน
เออ
นี่นะครับ สมุดสะสมสติกเกอร์นะฮะ จะเป็นหน้าตาแบบนี้เลย
จำได้บ้างไหมเนี่ยว่าใครบ้าง
ดูความ จำไม่ได้เลย <laughs> โอเคครับ เรียกว่าเซนไตทุกคนแล้วกันนะครับ นี่นะฮะก่อนอื่นเลยก่อนที่เราจะไปคุยเรื่องเซนไตด้วยความที่วันนี้เรามาเวอร์ชันรีโทรใช่ไหมครับ เราก็จะมีอารมณ์ประมาณ กอดหมอนนอนหนาวประมาณนี้นะครับ แล้วก็พี่เบิร์ดของเรานะครับ และพริกร็อกนะครับพริกร็อกรีโทรพอไหมครับ รอบนี้ มาเรามาต่อเลยดีกว่า เดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวแผ่นหัก <laughs> เดี๋ยวผมวางไว้นู้นก่อน ตัวสมุดนะฮะจักรวาลหุ่นยนต์ซูเปอร์เซนไตนะครับ ตัวนี้จะเขาบอกว่าจะมีซูเปอร์เซนไตครบทั้งหมด 44 ขบวนการเลยนะครับ เดี๋ยวยังไงเรามาฉีกดูเลยดีกว่านะครับว่า ได้ครบเลยหรือเปล่านะฮะนี่นะครับเขาบอกว่าทั้งหมดครบ 44 ขบวนการเซนไตเลยนะฮะนี่เปิดมาแล้วเขามีบอกว่า ตามนี้เลยครับนี่นะฮะถ้าเราสะสมครบเนี่ยนะครับ1เล่มนะฮะเราจะได้ และเราสามารถส่งไปแลกชุดสมุดนะฮะที่ใส่การ์ด ที่เป็นปั๊มเงินของเขาได้ใช่ไหมครับแต่นะครับถ้าเราสะสมเป็น สมุดเป็นสติกเกอร์ธรรมดาใช่ไหมครับครบ3เล่มหรือ สติกเกอร์เลเซอร์ครบแค่เล่มเดียวเราจะได้เป็น ขอบทองนี้เลยครับการ์ดเป็นทอง ตัวแฟ้มเป็นทองน่าสะสมน่าเก็บมากสำหรับสายเซนไตนะฮะ ตัวกล่องนะฮะในตัวขนมเนี่ยเขาบอกว่า ใน1กล่องเขาจะให้ การ์ดสติกเกอร์เนี่ยธรรมดา8ใบและการ์ดสติกเกอร์ที่เป็นฟอยล์4ใบนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะได้กันกี่ใบนะฮะนี่เดี๋ยวเรามาคุยกันก่อนว่ามีขบวนการอะไรบ้างเราพูดถึงเรื่องของแรกไปแล้วนะฮะ เขาก็จะมีไล่เลยไล่ตามยุคนะฮะเริ่มจากปีโชวะนะครับก็คือ1975ถึง1989นะครับขบวนการแรกที่มาก็คือ1975คือขบวนการ Go Ranger นะครับผม แล้วเขาก็จะบอกว่ามีเครื่องบินนู่นนี่นั่นอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับ แล้วก็ขบวนการที่ 2 เรียกว่า Battle Fever J นะครับ ต่อมาจะเป็นยุคใช่ไหมใช้คำว่ายุคนะ
ใช่
ยุคเฮเซนะครับ ช่วงปี 1989 จนถึง
จะเป็นช่วงเริ่มไม่ใช้ชื่อคำว่าแมนต่อท้ายแล้ว
2020 ก็คือ ไอ้ยะตามนี้เลยครับ ผู้รู้นั่งอยู่ข้างๆขบวนการแรกของปีเริ่มต้นของยุคปีเฮเซนะครับ
อ่า
ก็จะเป็น Turbo Ranger นะครับ <coughs> แล้วก็ Five Man นะครับ แต่ <laughs> ดันมีคำว่า Man ในทีมJetman นะครับ Zyuranger นะครับ แล้วก็ มีโปสเตอร์คั่นหน้ากลางนี่ครับ เขาบอกว่าทางผู้ ผลิตบอกว่าแผ่นเนี้ยครบ สัญลักษณ์ของตัวเปิดหน้านะฮะ ทั้ง 44 ทีมนี่นะครับ นี่ปิดหน้าผมไปเลย สวยงามนะฮะ สวยงามกระดาษสวยนะครับ อันนี้ผมชอบ อันนี้ผมชอบเลย อ่ะเขามีทั้งหมดก็ตามนั้นนะครับ แล้วเขาก็จะมีบอกว่าอัลบั้มสะสมสติกเกอร์ที่เคยเล่นสนุกจากปี 2529 ตอนนั้นนะครับ แล้วก็มาปีนี้เขาก็มาทำเป็น ขบวนการเซนไต 44 ทีม โอเค นี่นะครับ แล้วเขาก็จะมีนู่นนี่นั่น นี่ ครบเซตเลย
อันนี้ภาพของโกไคเจอร์แล้วก็เหล่ารุ่นพี่ใน movie
น่านี่เลยครับ นี่นะครับ นี่นะครับ ก็เล่มละ 50 นะครับ ก็ผมว่าคุ้มราคาครับ แล้วนี่ในหนึ่งลังนะฮะ จะมีกล่องเนี้ยให้เรามาทั้งหมด 6 กล่องนะครับอ่ะนี่นะครับ นี่นะครับ อ่ะ นี่ครับ โอ้โห ความรู้สึกวัยเด็ก สำหรับเด็กหนวลจริงครับ ผมบอกเลย ถ้าใครอยู่ยุค 90 นะครับ ผมพูดจริง เวลาคุณไปร้านขายของชำนะฮะ แล้วคุณกำเงินไป 5 บาท คุณจะได้กล่องขนมที่เป็นรูปโดเรมอนนะฮะ ตรงนี้นะฮะ พร้อมกับเป็นไอ้ช็อกโกบอลของแกนะฮะ เนี่ยหน้าตาอย่างเงี้ยเนี่ย
แล้วก็ทิ้งช็อกโกบอลเอาแต่สติกเกอร์
เดี๋ยวเราต้องกินสิ
เอาไปเล่นตบแต่เพื่อน
เราต้องกินสิ แล้วสมัยเด็กๆเราก็จะมีการเขี่ยสติกเกอร์
นี่ทำนี้เลยปับ ความก็ได้กิน
<laughs> มี การเขี่ยสติกเกอร์นู่นนี่นั่นใช่ไหมครับอ่ะ นี่นะครับ นี่นะครับพูดตรงว่ามันคุ้นเคยมากครับเนี่ย ดูความ แบบ เนี่ยตอนเด็กๆเรากำ เงิน 5 บาทไปเอาของพวกนี้มาครับเนี่ยอ่ะเดี๋ยวเรามาแกะดูกันเลยดีกว่านะครับ อ่าฮะ เราก็จะมี สมัยก่อนมันเป็นซองใสเนาะเป็นซองใสข้างในผมถ้าผมจำไม่ผิดมันจะเป็นซองใสนะอันนี้ขนมโดเรมอนแล้วก็จะเป็นช็อกโกบอลของแกนะฮะแต่เนี้ย
เป็นซองใช่
น่าจะเป็นเพราะว่ายุคสมัยเปลี่ยนไปนะฮะมีเรื่องการคุม เรื่องการ บรรจุภัณฑ์ของอาหารเข้ามาเกี่ยวข้องเยอะขึ้นอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับมันก็เลยต้องมีการปรับเปลี่ยนกันบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วอันเนี้ยจากช็อกโกบอลสมัยก่อนมันก็จะมาเป็นซีเรียลแล้วกัน
เออเป็นซีเรียลใช่
เรียกว่าเป็นซีเรียลแล้วกันครับเดี๋ยวเรามาชิมกันเลยดีกว่าว่าหวานตัดคอตัดขาตัด หรือเปล่าครับ
เฮ้ยมันเล็กลงนะเนี่ยหรือเราตัวใหญ่ขึ้น
<coughs> เหมือนเดิมนะฮะสำหรับเด็กคนไหน
รสชาติไม่คุ้นเคย
นะครับ ถ้าอยากกินนะ ผมแนะนำนะครับ ว่ากิน
ใส่นม
ใส่นมนะครับ กินตอนเช้าเป็นซีเรียลแล้วขอเป็นนมจืดจะเป็นนมหวานนะครับ
นมจืดด้วยนะ
เพราะไอเนี้ยมันหวานมากจริงครับ แต่ถามว่าอร่อยไหมโอเค ผมชอบนะ
เป็นของขบเคี้ยวได้นะ
มัน
อารมณ์ไม่ใช่คนนั้น
มันกินเล่นโอเคมา เรามาดูของกันเลยเนี่ยอ๋อ
ดูของ ดีขึ้นเมื่อก่อนไม่ได้ใส่อย่างนี้
นี่ครับ เมื่อก่อนนะฮะ แพ็กเกจไม่ใช่อย่างนี้เลย ไม่ใช่อย่างนี้เลย
จำไม่ผิดเป็นซองใส
ซองใสซองใสแบบ โง่ๆอย่างนั้นนะครับ เพราะถ้าผมจำไม่ผิดนะ แล้วก็เนี่ยแพ็กเกจดีขึ้น ดูดีขึ้น เรามาลุ้นกันดีกว่าว่า 12 ใบแรกหลังจากที่ผ่านมาถึง 36 ปีเนี่ยโหแก่เนอะโอเค เดี๋ยวเรามาลองแกะกันดูดีกว่าครับ
ซองดูเหมือนแน่นนะตัดเราอาจจะต้องระวังหน่อย
ดูดีดูดีดูดี ใช่ใช่ซองดูแน่นดีครับอุ้ยผมชอบมากนะแพ็กเกจจิ้งอะไรทั้งหลายแหล่นะฮะ โอ้โหผมชอบบริษัทนี้มากเลย
ลองฉีกแบบไม่ตัดดูซิได้ไหม
ผมอวยโห เดี๋ยวเราลองฉีกแบบไม่ตัดกัน
ลืมเก็บ คิดว่าน่าจะ มีคนเก็บซองนะเพราะว่าซองมีปั๊มข้างหน้าเป็นคำว่า อะไรนะ
ของบริษัทครับ
เป็นของบริษัท
อนิเมะในตำนานนะครับ
อาจจะมีเก็บซองบ้างอะไร
ถามว่า
ไม่ไหวก็อย่าฝืน
ฉีกได้ไหมฉีกเหมือนพวกแบบซองของพวก
ซองการ์ด
ซองการ์ดไอ้ซองสุ่มการ์ดนะฮะผมบอกว่าผมพูดจริงว่ามัน
น่าจะได้นะ
ลำบากมากเลยอ่ะ มันฉีกได้ครับแต่ว่ามันลำบากมันต้องค่อยๆแงะแกะเกานะฮะ
งั้นอย่าเลย
อ๋อได้ละมา แฟนพันธุ์แท้นี่ครับแฟนพันธุ์แท้ครับอันนี้ผมเชื่อว่ามันต้องเป็นขาสักตัวแน่นอน
อ่ะฮะ
นี่ขาสักตัวแน่นอน
เอาสิ เอามาเล่นเป็นแฟนพันธุ์แท้ได้นะแบบ
อันนี้ อันนี้ทีมอะไรอันนี้ทีมอะไรอันนี้ทีมอะไรครับอันนี้ทีมอะไรครับ
เสี้ยวนี้ของใคร อันนี้น่าจะเป็นยุคโชวะ ไม่ค่อยได้ดูไม่ค่อยทันเท่าไหร่
เซต A เซต A นี่ก็เซต A นะครับ ไม่ใช่สิมันมี A B C อะไรผมก็ไม่รู้เหมือนกันน่าจะแปะซ้ายขวาขวาอันนี้นี่ไอ้ย่าเราขาด คนกลางนะครับ
อันเนี้ยสมัยก่อนเนี่ยอย่างเงี้ยเปิดมาแล้วก็อ่ะขาดกลางขาดข้าง
เฮ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ยนี่นะครับนี่นะครับ มีแหว่งข้างแหว่งหลัง นี่เห็นไหม ทีมเดียวกันทีมเดียวกันแต่ว่าทีมจากเรื่องอะไรนี่ แฟนพันธุ์แท้ตอบหน่อยครับมา เฮ้ยนี่ นินเจอร์ปะเนี่ยนินจาปะเนี่ยนินจาปะเนี่ย
เฮอริเคนน่าจะ
อ๋อนี่เฮอริเคนเหรออ๋อ
ดูจากเกาะ
ฮึบฮึบฮึบ
ไม่แน่ใจ
หุ่นยนต์แบบนี้คือ
โอ้โหมาแค่นี้
นี่นะครับ นี่นะครับ นี่คือฟอยล์ทั้ง4ใบที่เราเปิดได้ในรอบนี้นะครับ
โอ้ให้ฟอยล์4ใบเลย
เดี๋ยวเรามาลองดูอีกหนึ่งกล่องก่อนแล้วกันนะฮะว่าเราได้อะไรนะครับ ขนมเราวางไว้ข้างๆเลย เพราะเราไม่อยากตัดขานะครับ ส่วนซองผมขออนุญาต อ้าว อ๋อนี่ครับ เมื่อกี้ไอ้ซองเนี้ยมันไม่มีให้ฉีกนะฮะ แต่ซองเนี้ยมันมีให้ฉีกนะครับ นี่มีให้ฉีกนี่เลยนี่แต่ระวังนิดนึงเดี๋ยวมันจะงอนะฮะ
แต่ต้องระวังนิดนึง
โอเค อู้เบอร์230เลย นะฮะ อึ๊บ สักทีมนึง แต่ถ้าผมเชื่อว่าถ้าเป็นแฟนพันธุ์แท้นะ ตอบกัน แน่นอน อันนี้ขาสักตัว
เห็นแค่ขาก็จำได้แล้วคน
แขนสักคนใช่ ถ้าเป็นแฟนพันธุ์แท้เชื่อจริง ขาสักคน ขาสักทีม อันนี้เป็นคือ อันนี้น่าจะใหม่อยู่
โอใคร
โกไค โกไคเจอร์เหรอ เรียกว่าโกไคเจอร์ใช่ไหมโอเค
ใช่
อันนี้คือ
อันนี้ลืมชื่อจริงนินจามีทุกยุคเลยแต่จำไม่ได้
อาเจ๊ อาเจ๊อาเจ๊ นี่นะครับ ขาสักตัว นี่ ฟอยล์ใบที่5ของเรานะครับ ฟอยล์ใบที่6ใบที่7และใบที่8นะฮะ อันนี้คือ
ลืม <laughs> ลืม
ติ๊ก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  นี่นะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาลองแปะกันเลยดีกว่า ผมขอแปะธรรมดาก่อนแล้วกันเผื่อกันเหนียวกันพัง ฟอยล์เดี๋ยวผมค่อยแปะทีหลัง เรามาแปะนี่นะครับ เขาจะมีเบอร์บอกใช่ไหมฮะเดี๋ยวเราเคลื่อนไปก่อน
เด็กเด็กยุคนี้อาจจะไม่รู้มันจะมีเบอร์อยู่ข้างหลัง
มันจะมีบอกนะครับว่าสติกเกอร์ใบเนี้ย เบอร์อะไร เพราะว่าเราจะต้องเอาเบอร์เนี้ยไปแปะที่เบอร์นั้นนะฮะ นี่เราก็มาเปิดเลย นี่เปิดเลย เบอร์51นะครับ เราก็จะมาแปะที่เบอร์51เอ้ยไม่ใช่เบอร์51เบอร์151เราก็จะมาแปะที่มุมนี้ อันนี้เขาคือกระบวนการคิเรนเจอร์นะครับแน่มา แล้วเราก็ทำการ แงะแกะเกานะฮะ เนี่ยแหละครับ มาถึงช่วงความสนุกของการแปะสติกเกอร์แล้ว เพราะว่ามันจะมีการที่บางคนก็จะแปะกัน เหลื่อมบ้าง เอียงบ้าง
เบี้ยว
เบี้ยวบ้าง
แปะผิดย่น
แปะทับกันบ้าง ย่นบ้าง แล้วเวลาลอกออกเนี่ยนะครับ เวลาลอกออกนี่เป็นอะไรที่
แย่
ทรมานมากครับผมบอกเลย
เพราะว่ากาวค่อนข้างเหนียวนะ
แต่เห็นหลายๆคนที่เขาแกะแปะแล้วนะฮะ เขาบอกว่าถ้าเป็นไอ้ตัวสติกเกอร์ธรรมดาเนี่ย มัน ลอกง่ายกว่าตัวที่เป็นฟอยล์นะครับ ส่วนตัวที่เป็นฟอยล์เนี่ยมันลอกยากกว่าเยอะมากอ่ะเดี๋ยวเรามาลองแปะดูเลยดีกว่า อ๋อ มันก็จะเป็น A B C โอเค
เฮ้ยชื่อกระปัด อ๋อไม่ใช่
นี่ ความรู้สึกเก่าๆกลับมา แล้วพอเราแปะครบใช่ไหมครับมันก็จะเป็น
ก็จะเป็นสีสี
สีสีทั้งเล่มเลย อ่ะ โอเคครับ เดี๋ยวยังไง เราไปแกะกันให้หมดเลยเนี่ย หมดทั้ง3ลังเลย แล้วเดี๋ยวเรามาสรุปกันว่า เราได้ครบสักเล่มหนึ่งไหมนะฮะ เดี๋ยวเราไปดูกันครับไป เจอกัน โอเคครับ จะบอกว่าผมต้องใช้เวลาประมาณ 1 วันเต็มๆในการเคลียร์ทั้ง 3 ลังนะฮะ เนี่ย 3 ลังนี้นะครับ เพื่อ เรียงสติกเกอร์นู่นนี่นั่นแล้วก็แปะลงสมุดใช่ไหมครับ สรุปว่า เล่มฟลอยนะ เดี๋ยวเราพูดถึงเล่มธรรมดาก่อน เล่มธรรมดาเนี่ย เปิด 3 carton นะฮะ 72 คูณ 3 3 7 21 3 2 6 216 กล่องนะฮะ ได้สติกเกอร์ธรรมดา มาทั้งหมดมันมี 240 แบบใช่ไหม ผมขาดไป 10 แบบครับ ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนี่นะครับ เราเปิดแบบไวๆไปเลย สรุปไปเลยไวๆนี่นะฮะ นี่นะ เนี่ยเล่มนี้นะ ขาดอย่างนี้เลยครับ นี่นะครับ นี่นะครับ นี่นะฮะ ตามนี้เลย ฮะ ครับผม ส่วนเล่มฟลอยนะฮะ เปิด 3 carton ใช่ไหม ขาดไปทั้งหมด 30 แบบครับ เดี๋ยว ของซ้ำเยอะมาก เดี๋ยวต้องรอไป trade กับผู้เล่นท่านอื่นเอานะครับ นี่อ่ะ หน้าตาฟลอยก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวฟลอยขอไปช้านิดนึง เพราะว่ามันมีแสงสะท้อนนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยครับอ่ะ แต่มันสวยวิ้งถูกใจ ผมเชื่อว่าแฟนเซนไตทุกท่านนะฮะ อยากจะเก็บฟลอยให้ครบแน่นอนอย่างน้อย1เล่ม มันสวยมากจริงครับ สวยจริง สวยจริงครับ ตัวเนื้อกระดาษฟลอยนะฮะ ทำมาค่อนข้างโอเค แต่ผมขอตินิดนึงกับตัวสติกเกอร์ของบริษัทอนิเมะนะครับ คือมันจะมีแบบอย่างเงี้ย ด้วยความที่เขาตัดมากลายว่าเขาภาพรูปภาพเนี้ยด้านล่างเนี่ยครับเขาดัน ชิปไปทางซ้ายเยอะไปหน่อยใช่ไหมครับ แล้วด้านบนเนี่ยเขาชิปขวาเยอะหน่อยกลายว่าพอเรามาประกอบกันเนี่ย มันจะไม่ล็อกมันจะไม่พอดี มันจะมีหลายภาพเลยครับที่เหมือนกับเขาตัดพลาดตัดอะไรเงี้ย แล้วพอเวลาเรามาแปะปั๊บมันก็โดนบังคับให้จะต้อง พยายามทำให้ภาพมันตรงกันอย่างเงี้ย อย่างภาพอันนี้ครับ นี่เห็นไหมฮะ ขอบข้างบนเนี่ย นะฮะ ขอบข้างบนเนี่ยมันหายไปเลย ขอบสีทองหายไปเลย กลายว่าผมจะต้องเลื่อน ภาพสติกเกอร์ขึ้นมาติดมาแปะทับเนี่ยครับ จะเห็นรอยนูนๆตรงนี้ครับ กลายว่าผมจะต้องแปะทับเพื่อที่ว่าให้ภาพมันค่อนข้างที่จะเข้าใกล้เคียงกับการที่ว่ามันเป็น complete ภาพที่สุดใช่ไหมครับ เนี่ยครับ แต่โดยส่วนรวมแล้ว ภาพรวมๆเนี่ย ผมถือว่ามันสวยมากครับ สวยจริง สวยจริง ถูกใจมาก นี่นะฮะ ผมรอสะสม อันอื่นต่อไปไม่ไหวแล้วครับ นี่สวยจริงครับสวยจริง จริงๆไอ้ที่เห็นเนี่ยนะครับ ผมอ่ะ มันขาดไป30ใบใช่ไหมไอ้ตรงเนี้ยที่ผมวางไว้3ใบเนี่ย3ใบเนี่ยก็คือผมนับรวมแล้วนะว่ารวมไอ้ตรงนี้ถ้าแปะไอ้3ใบนี้ลงไปด้วยอ่ะมันจะเป็น30ใบพอดีแต่ว่าที่ผมยังไม่แปะเหตุผลง่ายๆเลยครับเดี๋ยวลองดูเช่นอันนี้คือเบอร์158ใช่ไหมครับ ก็คือถ้าผมแปะไปเนี่ย มันจะแหว่งนี้กลายว่าผมจะไม่สามารถกะได้เลยว่า ไอ้ใบตรงกลางเนี่ยมันจะเป็นไงแล้วเดี๋ยวมันจะติดเบี้ยวผมก็เลยต้องรอไว้ก่อนเหมือนกันครับเหมือนกับเบอร์151และเบอร์118อารมณ์เดียวกันเลย คือถ้ามันมีแบบเป็น3ใบอย่างนี้3ใบอย่างนี้ใช่ไหมครับ3ใบอย่างใบเนี้ยผมก็ยังแปะก่อนนะแต่ถ้าแบบมันแหว่งแบบแบ่งแบบ2อันเนี้ยผมก็จะไม่แปะอะไรประมาณนั้นครับโอเคแต่ก่อนจะไป จริงๆอ่ะผมสั่ง ขออาวุธแป๊บ ก่อนจะไปเนี่ยจริงๆคือผมสั่งไว้3คาร์ตันกับอีกสมุดอีก6เล่มนะฮะ เดี๋ยวเรามาแกะสมุดดูเพิ่มหน่อยแล้วกันว่าไอ้สมุด6เล่มเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับ โอ้โห โอ้โห คือเขาบอกว่า1เซตเนี่ยเขาจะได้สมุด1เล่ม นะฮะพร้อมกับ ขนม1กล่องนะฮะผมสั่งไป6เล่มก็จะได้อย่างนี้นะครับ6กล่อง พร้อมขนมนะฮะ และเห็นตอนแรกเขาบอกว่าไอ้ตัวสมุดเนี่ยจะเป็นฟลอยด์ขอบต่างกันแต่สุดท้ายแล้ว ต่างจริงด้วยครับจะเห็นว่า ตัวขอบ ตรงนี้ครับขอบทองตัวอักษรตัวอะไรเงี้ยเขาก็ยังเป็นสีทองใช่ไหมครับแต่มันมีความต่างกันตรงที่ว่า คำว่าสุดพิเศษ Super Sentai ครบ44ขบวนการถ้าสั่งเป็นเซตธรรมดาที่ไม่สั่งยกตั้นนะฮะมันจะได้เป็นสีขาว นะครับในขณะที่สั่งยกตั้นมันจะได้เป็นสีแดงนะครับแล้วก็ตรงตัวหน้าปกเนี่ยนะครับจะเป็นฟลอยด์นะฮะอันนี้ก็จะไม่ใช่ฟลอยด์เป็นธรรมดาไปนะครับข้างหลังก็จะเป็นฟลอยด์อันนี้ก็จะไม่ฟลอยด์นะฮะ ส่วน โปสเตอร์เขาให้โปสเตอร์มาป่ะเอ่ย ไหนผมโอเคโปสเตอร์ก็จะให้มาครับ ก็จะต่างกับโปสเตอร์ที่เคยโชว์ครั้งแรกก็คือไอ้ตัวนั้นน่ะจะเป็น 44 ขบวนการใช่ไหมครับอันนี้เขาก็จะเป็นโปสเตอร์ที่เขาบอกไว้แล้วครับว่าเขาจะสุ่มทั้งหมด3ลายเนี่ยฮะเขาจะมีลายนี้ ลายนี้แล้วก็ลายนี้นะครับ โอเคครับผมชอบมากใครที่อยากจะได้กลิ่นอายของ ความยุค 90 นะฮะให้ไปเปิดกันเลยนะครับแล้ว episode นี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พวกเราชาว Fight Club ด้วยนะครับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับเหนื่อยมากจริงๆครับ บ๊ายบาย